เรื่องสูบบุหรี่นี่ไม่พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าสามีออยก็เป็นคนสูบบุหรี่เนาะ เขาก็จะมีพี่ชายเขาที่สูบบุหรี่ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะหนักกว่าสามีออยด้วยซ้ำ ตอนออยคบกันใหม่ๆเนี่ย ออยไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องที่เขาเป็นคนสูบบุหรี่เลยนะ ไม่ได้ห้ามเขาด้วย แล้วก็ไม่ได้ให้เขางดหรือว่าอะไรเลยนะคะ ตอนที่เราอยู่จีนวันวันหนึ่งก็จะได้อยู่แค่2กลิ่นนะคะ ก็คือกลิ่นอาหารจีน แล้วก็กลิ่นบุหรี่นี่แหละค่ะ คือจะไปตรงไหนก็จะเจออีสองกลิ่นนี้ตลอดนะคะ ยิ่งคนใกล้ชิดเราเป็นคนสูบบุหรี่ด้วยแล้วเนี่ย ออยว่าเหมือนเป็นคนติดบุหรี่ไปด้วยอีกคนนึงเลยนะคะ แต่พอตอนออยท้องเนี่ย ออยก็มีคุยกับสามีไว้นะว่าอยากให้เธอเลิกสูบบุหรี่อ่ะ เขาบอกอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวจะค่อยๆลดลงนะ อย่างงี้ <laughs> ก็ยังเห็นสูบเท่าเดิม คุยอีก เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะค่อยๆลดลงนะ ก็ยังเห็นสูบเท่าเดิม ทุกวันนี้ก็ยังตอบแบบเดิมอยู่นะคะ คือในใจเขาไม่ได้คิดว่าอยากจะเลิกไง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ สามีคนอื่นเขาก็อาจจะเลิกสูบบุหรี่เพื่อลูกเพื่อเมียก็ได้นะ แต่สามีออยเขาไม่ยอมเลิกสูบ ออยก็ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไปนะคะ ไม่ได้ให้มัน ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ไปว่าอะไรเขา ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้เก็บมาเป็นปัญหาชีวิตคู่เนาะ เพียงแต่ว่าเราก็ตกลงกันไงว่า limit อยู่แค่ไหน ไม่สูบในบ้านนะ ไม่สูบในรถนะ แล้วก็จะไม่สูบตอนอยู่กับลูกนะ นะคะ เวลาที่ไปกินข้าวกับเพื่อนๆเขา แล้วเพื่อนๆเขาเป็นคนสูบบุหรี่เนี่ย ออยก็ไม่ได้ห้ามเขานะว่าเธอห้ามสูบบุหรี่อะไรเงี้ย ไม่ได้ห้ามเขา เราไม่ทำตัวให้เป็นปัญหา เราก็จะเดินออกไป พาลูกออกไปจากที่ที่มีคนสูบบุหรี่นะคะ ประสบการณ์ที่จีนเนี่ย ออยเคยมีอยู่ที่ไม่ใช่คนในบ้านเราอะ ถ้าคนในบ้านเราเขาอาจจะรู้ว่าเราเป็นคนซีเรียสว่าไม่อยากให้ลูก ใกล้ชิดควันบุหรี่กลิ่นบุหรี่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนอื่นคนข้างนอกเขาแทบจะไม่แคร์เลยนะ เขาไม่แคร์ว่าเป็นผู้หญิง ไม่แคร์ว่าเป็นเด็ก ออยอะพาลูกนั่งอยู่บนตัก ลูก 8-9 เดือนอะ เที่ยวข้างนอก แล้วมันมีคนจีนแก่ๆ มานั่งสูบบุหรี่ข้างๆเลยนะ ข้างๆเลยอะ ออยก็ไม่ได้อะไรกับเขานะคะ ก็เดินหนี คือเราจะแก้ที่คนอื่นมันแก้ยากแล้วไง แก้ที่ตัวเองดีกว่านะคะ ออยก็เลยพาลูกเดินหนีไป ไม่ได้ว่า ไม่ได้แสดงกิริยาอะไร ก็เดินหนีไป ไม่ได้อะไรกับเขานะคะ คือเจอแบบนี้บ่อยอะ มันขี้เกียจที่จะไปแบบ พูดหรือว่าหรืออะไรอย่างนี้แล้วอะนะคะ ใครที่ไม่มีสามีสูบบุหรี่ ออยก็ว่าโชคดีนะ แต่ถ้าใครมีสามีที่สูบบุหรี่มากๆหนักๆเนี่ย ออยว่าถ้าพูดแล้วเขาไม่ยอม ออยก็ว่าไม่ต้องไปอะไรกับเขาหรอกค่ะ ไม่ต้องไปทะเลาะกัน เราก็ดูแลตัวเอง ดูแลลูกๆดีๆนะคะ ทำประกันสุขภาพเอาไว้เลย หรือว่าทำประกันชีวิตเอาไว้ด้วยก็ดีนะคะ